การเป็นครีเอเตอร์และการที่เราแชร์คลิป แชร์โพสต์ แชร์ข้อความ ภาพนิ่งสตอรี่ คลิปสั้นคลิปยาว จากช่องเพื่อนๆ และแหล่งที่มาของสื่อต่างๆ ออกไปที่ผ่านเข้ามาทางระบบหน้าฟีด หรือว่าในส่วนของระบบของแพลตฟอร์ม Facebook ที่เราเห็นเราอาจจะชื่นชอบ และก็เห็นบอกว่าน่าจะแชร์ให้คนอื่นรู้ ถามว่าผิดไหม ผมคนลำชีบอกว่าไม่ผิด แต่ในทางกลับกันหากว่าเราแชร์คลิปข้อความภาพนิ่งสตอรี่คลิปสั้นคลิปยาว หรือว่าเนื้อหาต่างๆ ที่อยู่ในแพลตฟอร์ม Facebook ที่เรามองเห็นนั้น เพื่อที่จะให้คนอื่นๆเห็นนะครับ โดยการที่เราแชร์สิ่งสิ่งนั้นออกไป ก็เสมือนหนึ่งว่าโพสต์คลิปนั้นหรือว่าข้อความนั้น หรือว่าภาพนิ่งนั้นเสมือนออกจากช่องของเราเป็นต้นฉบับนะครับ ในทางกลับกันมันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมคนลำชีก็จะมาพูดคุยให้เพื่อนๆครีเอเตอร์ได้รับทราบแล้วก็ได้รับฟังกันนะครับ เหตุที่ผมคนลำชีเจอเจวันนี้โดนลดค่าการมองเห็นนะครับ ซึ่งได้รับการแจ้งเตือนโปรไฟล์สีเหลืองนั่นก็คือนะครับอาจจะถูกลดค่าการมองเห็น แต่ในส่วนของการสร้างรายได้นะครับจากเครื่องไม้เครื่องมือของ Facebook นั้นนะครับเป็นปกติ แต่ถ้าว่าการนำส่งหรือว่าการเปิดค่าการมองเห็นของช่องอาจจะลดน้อยเพจดาวลดน้อยถอยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของปัญหาตรงนี้ผมคนลำชีก็จะลงรายละเอียดให้ฟังเลยก็แล้วกันนะครับ เหตุเกิดเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาที่ผมคนลำชีมีโอกาสได้เห็นนะครับภาพนิ่งนะครับ ภาพหนึ่งซึ่งเป็นภาพนิ่งเกิดจากในส่วนของรถไฟนะครับได้รับผลกระทบจากเครนตกหล่นทับที่โคราชนะครับ เชื่อแน่ว่าทุกท่านคงจะจดจำกันได้นะครับ ทีนี้มีแคปชั่นบอกว่านะครับเป็นการพาดหัวแคปขึ้นแคปชั่นนะครับที่น่าสงสารนะครับละไว้ในฐานะที่เข้าใจนะครับ หากว่าท่านใดเห็นแล้วนะครับที่อดที่จะแชร์ต่อไม่ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของภาพนิ่งภาพนั้นนะครับมาจากแหล่งนะครับสื่อแล้วก็เพจอื่น ผมคนลำชีได้อ่านดูแล้วนะครับ ก็มีความรู้สึกว่าเกิดความสงสารแล้วก็มนุษยชาติด้วยกันนะครับ ก็แชร์ออกไป แต่ทีนี้หลังแชร์ออกไปแล้วนะครับ เหตุที่ได้รับกลับมายังช่องผมคนลำชีเองนะครับ ได้รับผลกระทบคือเป็นการแชร์เนื้อหา ที่หลอกลวงนะครับ ซึ่งการแชร์ออกไปนั้น ผมคนลำชีไม่มีเจตนาในการที่จะในส่วนของภาพนี้เป็นภาพหลอกลวงนะครับ คือมันเป็นภาพที่เกิดเหตุการณ์จริง แต่ถ้าว่าในส่วนของผู้ที่ตรวจสอบภายนอกของระบบ Facebook ซึ่งหมายความว่าอย่างนาย ก นาย ข นาย ค ถึง ฮนกฮูกนะครับ หรือว่าองค์กรสื่อสาร หรือว่าองค์กรอื่นๆนะครับ อาจจะเห็นโพสต์ที่ผมแชร์ออกไปนะครับ อาจจะทำให้มันขัดกันในส่วนของต้นเหตุแล้วก็ภาพต้นฉบับนะครับ ซึ่งมีการประมวลผลดูแล้วว่าเป็นภาพที่หลอกลวง ทำให้โปรไฟล์ของผมช่องคนลำชีเอง ซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ทำให้โดนจำกัดโปรไฟล์บางส่วน นั่นก็คือสีเหลืองตามนี้นะครับ หลังจากโดนจำกัดโปรไฟล์แล้วนะครับ ทางระบบแจ้งมาว่านะครับ เกิดปัญหาระหว่างต้นเรื่องเจ้าของคลิป หรือว่าในส่วนของภาพเหตุการณ์นั้นนะครับ เป็นอีกหนึ่งภาพที่ทำการสร้างขึ้นมาเพื่อที่เป็นข้อความหรือว่าภาพที่หลอกลวง เอ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยเข้าไปตรวจสอบดูเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าเป็นภาพที่ผมแชร์ต่อเนื่อง ทีนี้หลักการและแก้ไขนะครับเป็นอย่างไร ผมก็ได้ทำการนะครับ แคปไฟล์ภาพตัวนั้นนะครับ ยื่นแจ้งอุทธรณ์ไปยังในส่วนของ Meta Facebook บอกว่า เรียน Facebook ตามที่ช่องคนลำชีได้แชร์โพสต์ภาพนิ่งดังกล่าวนั้น เป็นอีกหนึ่งภาพที่ผ่านเข้ามาทางระบบหน้าฟีด Facebook ซึ่งไม่ได้เกิดจากการสร้างการกระทำ หรือว่ามีการเจตนาที่จะทำคลิปภาพนิ่งตรงนั้น จากช่องคนลำชี ซึ่งเป็นการแชร์ผ่านช่อง เพื่อที่จะให้ผู้คนได้รับทราบโดยทั่วถึงกัน แต่ในส่วนของการตรวจสอบของทาง Facebook บอกว่าเป็นภาพที่ช่องผมคนลำชีประดิษฐ์หรือว่าสร้างขึ้นเอง เพราะฉะนั้นชี้แจงให้เพื่อนเข้าใจว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่ง ข้อความ สตอรี่ คลิปสั้นคลิปยาวที่เราแชร์ผ่านออกไปจากทางโปรไฟล์ของเรานะครับ ที่เราเห็นอยู่หน้าฟีดนะครับ อาจจะเห็นนาย ก ทำคลิปดีมีสาระ เราแชร์ปุ๊บนะครับ บางครั้งคลิปนั้นนะครับ เราไม่ทราบว่าเป็นการทำมาจากต้นฉบับนะครับ หรือว่าอาจจะมีเสียงเพลง เนื้อหาลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็บทเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ การใช้เอฟเฟกต์นะครับ มันอาจจะสอดคล้องแล้วก็เนื้อหาสาระมันคล้ายคลึงกัน หรือว่ามีที่มาจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือ เราแชร์ออกไปปุ๊บ เสมือนหนึ่งว่าเราเป็นผู้ผลิตคอนเทนต์ผลงาน หรือว่าเนื้อหาสาระโพสต์นั้นจริง ทำให้ช่องผมคนลำชีเองนะครับ ก็มีปัญหาในการติดเหลืองนะครับ ดังนี้นะครับ หลักการแก้ไขนะครับ ผมก็ได้ทำการแคปรูปภาพตรงนั้นนะครับ ยื่นอุทธรณ์นะครับ พิมพ์ไปยัง Meta Facebook บอกว่าเรียน Facebook ผมคนลำชีได้รับแจ้งเตือนจากทาง Meta Facebook ว่าได้แชร์หรือว่าได้โพสต์ภาพนิ่ง ซึ่งเป็นภาพที่โกหกหลอกลวง แต่ในทางกลับกันภาพที่ช่องคนลำชีแชร์ออกไปสู่โลกโซเชียลภายนอกนั้น เนื่องจากเป็นสาธารณะ ต้องการที่จะให้ผู้คนได้เห็นในส่วนของมวลมนุษย์ที่ได้รับผลตรงนั้น แต่ถ้าว่าไม่ได้สร้างเองด้วยช่องของคนลำชีเอง จึงเรียนมายัง Facebook Meta Facebook เพื่อทำการแก้ไขและปรับในส่วนของช่องคนลำชีให้กลับมาสภาพเขียวหรือว่าเป็นปกติเหมือนเดิม ส่งเข้าไปสองรอบนะครับ แต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขกลับมา และก็มาวันนี้ตอนเย็นนะครับ ผมคนลำชีก็เห็นในส่วนของการแจ้งเตือนจากทางกระดิ่งแจ้งเตือนบอกว่า เป็นการตรวจสอบจากบุคคลภายนอกว่าภาพที่คนลำชีสร้างขึ้นมาหรือว่าแชร์ไปนั้น เป็นภาพที่โกหกหลอกลวง ผมคนลำชีก็ได้ทำการกดเข้าไปแล้วก็ทำการแนบไฟล์ภาพตรงนั้น พร้อมกับการอธิบายชี้แจงทั้งหมดนะครับ เช่นเหมือนส่วนที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ แล้วก็แนบยื่นอุทธรณ์ไปอีกนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นนะครับ ต้องรอว่าสิ่งที่ผมแจ้งเข้าไปนั้นนะครับ แล้วก็ให้เหตุผลจาก Meta Facebook นะครับ กับทาง Meta Facebook นั้นนะครับ จะเป็นเช่นไร รอดูอีกประมาณสัปดาห์หรือว่า 2 สัปดาห์ เพราะตามปกติแล้วนะครับ หากว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น หรือว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ละเมิดข้อความ ละเมิดเนื้อหา ละเมิดในส่วนของผลิตภัณฑ์แบรนด์โลโก้ต่างๆ ผมจะยื่นอุทธรณ์เข้าไปไม่เกินประมาณครึ่งวันก็เสร็จแล้วนะครับ แต่ในส่วนของภาพคลิปวิดีโอนี้นะครับ ต้องรอลุ้นดูว่าทาง Meta Facebook จะมีการปลดล็อกแล้วก็คืนสภาพช่องคนลำชีให้กลับมาเขียวดังเดิมได้อย่างไรนะครับ แต่ในส่วนของเครื่องไม้เครื่องมือการสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาจากทางการสร้างรายได้จากเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นทางสตอรี่นะครับ ข้อความภาพนิ่งนะครับ คลิปสั้นคลิปยาวนะครับ หรือรวมไปถึงในส่วนของข้อความนะครับต่างๆ เครื่องมือสร้างรายได้ต่างๆ นั้นเป็นปกติ เป็นปกติดีนะครับ สามารถที่สร้างรายได้ต่อไปได้ แต่ ในส่วนของโปรไฟล์ที่ติดเหลืองนั้นเป็นแค่บางส่วน เพียงบางส่วน อาจจะทำให้ช่องของเรานั้นเพจดาวน์ลงมานะครับ เพจดาวน์ลงมา การนำส่งอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นหากว่าเพื่อนๆนะครับ ได้รับฟังหรือว่าได้รับชมคลิปนี้แล้ว ผม Konluk lamchee ก็บอกให้เพื่อนได้เข้าใจนะครับว่า การที่เราจะแชร์นะครับ แชร์ภาพนิ่ง ข้อความสตอรี่นะครับ บน Facebook ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้น คลิปยาว คลิปเรียวนั่นแหละนะครับ หากว่าเราแชร์ไปให้เราดูให้ดีๆนะครับว่าเป็นต้นฉบับของผู้สร้างมาหรือไม่ ในทางกลับกันหากว่าการแชร์นั้นถือว่าผิดไหม ไม่ผิดนะครับ ไม่ผิด แต่ถ้าว่าหากว่าเราแชร์ผิดเนื้อหาไปตรงกับนะครับต้นฉบับเขาที่มีอยู่แล้วนะครับ บางทีบางครั้งเราไม่ทราบว่ามีการก๊อปปี้ไรท์มา หรือว่าการก๊อปปี้นะครับ หรือว่าดูดคลิปอะไรต่างๆที่เราเข้าใจมานะครับ หากว่าเป็นคลิปนั้นก๊อปปี้ไรท์มานะครับ เราอาจจะโดนการแชร์เนื้อหาที่เป็นนโยบายที่ค่อนข้างเรียกว่าผิดมาตรฐานชุมชนของ Facebook ก็คือเป็นการแชร์เนื้อหาที่ฉ้อโกงนั่นเองนะครับ ฉ้อโกงหลอกลวงนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เชื่อได้ว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับทางเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทั้งมือใหม่มือเก่า แต่สำหรับผม Konluk lamchee นี้นะครับ เรียกได้ว่าจะเจอมาทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับ แพลตฟอร์มสีแดงนะครับ แพลตฟอร์มสีดำ แพลตฟอร์มสีฟ้านะครับ เจอมาหมดนะครับ แล้วก็มีในส่วนของประสบการณ์นะครับ ในการที่จะทำการแก้ไขนะครับ ยื่นอุทธรณ์นะครับ มีหลักการแล้วก็มีวิธีการทำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเชื่อได้ว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆชาวครีเอเตอร์ทั้งมือใหม่มือเก่าเพื่อนๆทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านและก็เพื่อนๆทุกคนโชคดี การที่จะแชร์ แชร์แต่ชัวร์นะครับ หากว่าไม่ชัวร์ก็อย่าแชร์ สวัสดีครับ